สวัสดีครับต้อนรับเข้าชมเข้าสู่ช่องดุ๊ก channel ครับ
ว่าเอาอันนี้ก่อน
อยู่กับทีมงานประดับดวงครับ
เอาอันนี้ก่อน
อาจารย์ตือ
เพราะว่า
วันนี้เป็นงาน
ไว้มาตรงนี้
บริเวณ หน้าเซเว่นอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ
ก็หมุนมา
เป็นการขุด น่าจะเป็นการปรับพื้นที่ ขุดดินออก อาจารย์ตือครับกับลุงปีชา
ไหลไป
นี่วิ่งรถ2คันครับ
รู้ว่าเอาก่อนดีกว่า
ก็ต้องไล่ระดับ
อยู่กับกูบี SK 120ครับ นั่นไปจอดนั่นได้ไงเนี่ยเดี๋ยวตลาดนัดอีกนะออกไม่ได้เลย
เดี๋ยวปิดไปขาย
<laughs> คือ วันนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ตือ
ฮะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับวันนี้
เออเอาดินออก
เอาดินออก มันสูงมันไม่ดีนะครับ
มันสูงด้วย
โอ้น้ำมันจะไปท่วมทั้งนู้น
นั่นแหละ
<laughs> มันสูงมาเดียวมันจะไปอะไร
ไม่ใช่หรอกมันเกินกัน
โอ้เกินกันเนี่ย
กลัวไอ้แบบว่าขายดีไม่ดี
โอ้ ยังไงกันพี่ โง่เฮงใช่ไหมต้องดูโง่เฮงใช่ไหม
มันได้แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันหลบป่า วัน เมื่อวานก่อนเห็น นั่นเขาไปถ่าย
ใครน้ำซิ่งดินด่วน
เออเฮ้ยไม่ใช่ ที่
เอี่ยว ใคร
เออ ชื่ออะไร